ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งนั่งเรียบร้อย เซินชิงจูเดินไปพลางบอกเจตนารมณ์ของนางกับไปชิงเหยียนชิงจูขอไม่เดินทางกลับเมืองหลวงพร้อมกับคุณหนูใหญ่นะเจ้ากาชิงจูจะอยู่ดูแลคุณชายและคุณหนูที่นี่แทนคุณหนูใหญ่คุณหนูใหญ่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเจ้าค่ะชิงจูจะปกป้องพวกเขาด้วยชีวิตของชิงจูคุณหนูใหญ่กลับไปรอคลอดที่เมืองหลวงอย่างสบายใจได้เลยไม่ต้องห่วงเรื่องทางนี้แม้แต่น้อยเจ้าค่ะ เซินชิงจูรู้จักไปชิงเหยียนดีแม้ตอนนี้ไปชิงเหยียนจะรับปากว่าจะเดินทางกลับเมืองหลวงทว่าคุณหนูใหญ่ของนางต้องเป็นห่วงน้องชายและน้องสาวของตัวเองตลอดเวลาแน่นอนดังนั้นนางยินดีอยู่ที่นี่ต่อเพื่อความสบายใจของคุณหนูใหญ่ ไปชิงเหยียนกุมมือเซินชิงจูแน่นด้วยดวงตาที่แดงก่ำจากนั้นหันไปกล่าวกับหญิงสาวเจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดีชิงจูเจ้าเติบโตมากับข้า เจ้าคือคนในครอบครัวของข้าเช่นเดียวกัน เจ้าต้องห้ามเป็นอันใดไปเด็ดขาดพวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเองในสนามรบจะคอยพึ่งพาให้เจ้าปกป้องอย่างเดียวไม่ได้ ข้าทราบแล้วเจ้ากะคุณหนูใหญ่เซินชิงจูพยักหน้าใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนๆยังมีอีกเรื่อง ตอนนี้เจ้ากับรูสยงปรับความเข้าใจกันได้แล้วเมื่อพวกเจ้าทำสงครามที่อวินจิงเสร็จเมื่อท่านอาจารย์ของเจ้ากลับมาข้าจะให้ลุงเซินไปปรึกษากับท่านแม่ของข้าเรื่องงานแต่งงานของพวกเจ้าดีหรือไม่ ไปชิงเหยียนถามเซินชิงจูเสียงเบา ชิงจูอยากอยู่ดูแลคุณหนูใหญ่ไปตลอดชีวิตเจ้ากะเซินชิงจูก้มหน้ามองเงาที่ปลายเท้าของตัวเองพลางประคองไปชิงเหยียนเดินไปด้านหน้าอย่างระมัดระวัง หากเจ้าแต่งงานกับหรูสยงของข้าแล้วเจ้าจะไม่สามารถคุ้มครองข้าได้หรืออย่างไร หลังจากชุนเถาแต่งงานกับเฉินชิงเซิงข้าก็ยังต้องการชุนเถาอยู่ดีนี่ไม่ขัดแย้งกันไปชิงเหยียนเดินลงบันไดพร้อมกับเซินชิงจูจากนั้นกล่าวต่อเจ้าและหรูสยงต่างมีใจให้กัน พวกเจ้าเข้าใจผิดกันมาหลายปี ลุงเซินสงสารพวกเจ้าหากพวกเจ้าแต่งงานกันลุงเซินท่านอาจารย์ของพวกเจ้าท่านแม่และข้าจะได้สบายใจ คุณหนูใหญ่เราค่อยคุยเรื่องนี้กันภายหลังเถิดเจ้ากะเซินชิงจูบ่ายเบี่ยง ไปชิงเหยียนไม่ได้เร่งระเซินชิงจูมากเกินไปนักหญิงสาวพยักหน้าพลางเดินไปยังค่ายทหารพักรักษาตัว เมื่อไปชิงเหยียนเดินไปถึงหน้าประตูไปจินเจาะจึงเดินออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มกว้าง จากนั้นกล่าวกับไปชิงเหยียนยิ้มยิ้มพี่หญิงใหญ่บัวลอยต้มสุกหมดแล้วเจ้ากะในบัวลอยหลายแสนลูกมีเพียงลูกเดียวเท่านั้นที่มีเหรียญเงินสอดอยู่ผู้ใดได้ทานถือเป็นผู้ที่มีวาสนาที่สุดในแคว้นต้าโจวของเราเจ้ากะ ตอนนี้บัวลอยรวมกันอยู่ในหม้อไม่มีผู้ใดรู้ว่าบัวลอยลูกนั้นคือลูกใดทุกคนอยากรู้มากแล้วเจ้าค่ะ พวกเรารอพี่หญิงใหญ่มาถึงจะได้รู้กันเสียทีเจ้ากะ ไปจินหวากล่าวเสริมยิ้มยิ้มพี่ชายสามและพี่ชายห้าเสนอเงินรางวัลให้เพิ่มด้วยนะเจ้ากะ ครั้งนี้ผู้ใดได้บัวลอยนำโชคนั้นไปจะได้รับเงินรางวัลจากพี่ชายสามและพี่ชายห้าอีกคนละหนึ่งตำลึงด้วยเจ้าค่ะ แม้เงินหนึ่งตำลึงจะไม่ใช่เงินที่มากมายสำหรับไปจินเจาะและไปจินหวาทว่าผู้ใดก็ล้วนอยากได้เงินรางวัลทั้งสิ้น ได้สิ เพื่อความยุติธรรมเมื่อบัวลอยถูกตักใส่ถ้วยเรียบร้อยให้ทุกคนเลือกชามที่อยากได้ด้วยตัวเองได้เลย ไปชิงเหยียนกล่าวยิ้มยิ้ม สิ้นเสียงของไปชิงเหยียนเสียงของเซียวหลงเหยียนก็ดังมาจากด้านนอกที่นี่ช่างครึกครื้นยิ่งนัก ไม่ทราบว่าข้าขอร่วมวงด้วยคนได้หรือไม่ ไปจินเจาะเห็นอ๋องเก้าแห่งเต้าเยี่ยนซึ่งสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าเดินเข้ามาด้านในจึงรีบทำความเคารพ ท่านอ๋องเก้า เซียวหลงเหยียนพยักหน้าเขามองไปทางไปชิงอวีซึ่งตอนแรกยืนอยู่ด้านในกระโจมด้วยใบหน้ายิ้มแย้มทว่าบัดนี้กลับมีแต่ความเย็นชาแวบหนึ่งจากนั้นจึงทำความเคารพไปชิงเหยียนอย่างนอบน้อมคารวะจักรพรรดินีแห่งต้าโจว ไปชิงเหยียนก้มศีรษะให้เล็กน้อยอ๋องเก้าไม่ต้องมากพิธี ได้ยินว่าครั้งนี้อ๋องเก้าเดินทางนำส่วนแบ่งของต้าโจวมาให้พวกเราพร้อมกับอันชิงซาน ลำบากท่านแล้ว ข้ามาเพื่อแจ้งให้แม่ทัพไปทุกคนทราบว่าต่อไปจะทำสงครามเช่นไร พวกเราจะได้รู้ว่าควรร่วมมือกันเช่นไรไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นเรื่องน่าครื้นเครงเช่นนี้ข้าจึงอยากขอร่วมสนุกด้วยเซียวหลงเหยียนยกมือคารวะทายาทตระกูลไปทุกคนข้าขอบังอาจรบกวนด้วย เชิญอ๋องเก้านั่งก่อนไปชิงเหยียนผายมือเชิญเซียวหลงเหยียน โนเวล พี ดี เอฟ เชิญฝ่าบาทก่อนพะยะค่ะเซียวหลงเหยียนมีท่าทีนอบน้อมแววตาที่มองไปทางไปชิงเหยียนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ไปชิงเหยียนพยักหน้าพลางเดินเข้าไปในกระโจมทหารที่ได้รับบาดเจ็บเป็นคนแรกไปชิงอวีเห็นดังนั้นจึงรีบเดินตามไปประคองพี่สาวของตัวเอง เขาใช้ร่างกายของตัวเองกันไม่ให้เซียวหลงเหยียนเข้าใกล้พี่สาว ใบหน้าภายใต้หน้ากากของเซียวหลงเหยียนปรากฏรอยยิ้มน้อยๆเขาไม่ได้คิดงัดข้อกับน้องภรรยาของตัวเองได้แต่เดินตามสองพี่น้องไปช้าๆไปชิงเหยียนเห็นหน้าไปชิงอวีจึงนึกถึงความฝันเมื่อครู่ขึ้นมาทันทีหญิงสาวบีบมือไปชิงอวีแน่นอย่างไม่รู้ตัว พี่หญิงขอรับไปชิงหวีสัมผัสได้ถึงแรงบีบที่มือของตัวเองจึงเอ่ยถามไปชิงเหยียนเสียงเบาพี่หญิงรู้สึกไม่สบายหรือขอรับ เปล่าไปชิงเหยียนส่ายหน้ายิ้มยิ้มทว่ากลับบีบมือของน้องชายแรงขึ้นกว่าเดิมไม่ได้เห็นหน้าไปชิงวียังไม่เท่าใดเมื่อเห็นหน้าน้องชายนางกลับนิ่งคิดถึงความฝันเมื่อครู่ ในฝันใบหน้าและน้ำเสียงของอาวีชัดเจนยิ่งนักชัดเจนราวกับมันเกิดขึ้นจริงๆไม่ใช่เป็นเพียงความฝัน หลังผ่านความเจ็บปวดจากการจากไปของคนในครอบครัวที่รักหลังจากบรรดาน้องชายของนางรอดตายกลับมาอีกครั้งไปชิงเหยียนไม่สามารถทนรับความเจ็บปวดจากการสูญเสียน้องชายได้อีกแล้ว โชคดีที่นั่นเป็นเพียงความฝัน วันนี้คือวันที่สิบห้าเดือนหนึ่งคือวันเทศกาลโคมไฟเดิมทีพวกเราควรได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว พี่แค่คิดถึงท่านแม่ขึ้นมาเท่านั้นท่านแม่ที่อยู่ในเมืองหลวงต้องคิดถึงพวกเรามากแน่ๆไปชิงเหยียนกล่าวกับไปชิงอวียิ้มยิ้ม ไปชิงอวีพยักหน้าเมื่อพี่หญิงกลับไปถึงเมืองหลวงฝากบอกท่านแม่ด้วยนะขอรับว่าข้าอกตัญญูหลังจบสงครามที่ซีเหลียงข้าจะกลับไปดูแลท่านแม่แน่นอนขอรับ ได้พี่จะนำคำของเจ้ากลับไปบอกท่านแม่ให้ไปชิงเหยียนหันไปมองน้องชายที่สูงกว่านางหลายเท่า เมื่อกล่าวจบนางเห็นเซียวหลงเหยียนที่เดินอยู่ทางด้านหลังมองมาทางนาง นางจึงเหลือบมองไปทางชายหนุ่มแวบหนึ่งรอยยิ้มในดวงตาของนางกว้างขึ้นกว่าเดิม นางนั่งลงบนตำแหน่งด้านหน้าสุด เซียวหลงเหยียนถูกไปชิงอวีเชิญไปนั่งบนที่นั่งถัดจากไปชิงเหยียน ไปจินจะมองไปทางอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนที่กำลังจ้องพี่หญิงใหญ่ของนางแวบหนึ่งจากนั้นมองไปทางพี่หญิงใหญ่ที่กำลังสนทนาอยู่กับพี่ชายห้าสาวน้อยกระตุกแขนเสื้อของไปจินหวาจากนั้นกล่าวเสียงเบาเหตุใดอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนจึงเอาแต่จ้องพี่หญิงใหญ่ของพวกเราเช่นนี้เขาคงไม่ได้หลงรักพี่หญิงใหญ่ของพวกเราใช่หรือไม่ ไปจินหวาเงยใบหน้าที่เหมือนกันกับไปจินเจาะขึ้นมองไปทางอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนแวบหนึ่ง จากนั้นมองไปทางพี่หญิงใหญ่คงไม่ใช่พี่หญิงใหญ่คือจักรพรรดินีแห่งต้าโจวแม้อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนจะเป็นเพียงอ๋องทว่าทุกคนรู้ดีว่าเขาคืออ๋องที่มีอำนาจยิ่งกว่าจักรพรรดิของต้าเยี่ยน พี่หญิงใหญ่ทำได้เพียงแต่งเขยเข้าตระกูลไปเท่านั้น อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนไม่มีทางทอดทิ้งต้าเยี่ยนเพื่อพี่หญิงใหญ่แน่ เจ้าอย่าคิดเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เช่นนี้อีกเลย ไปจินเจาะพยักหน้าข้าก็แค่เห็นว่าอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนเอาแต่จ้องพี่หญิงใหญ่ของพวกเราเท่านั้น ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งหนึ่งแปดสองเป้าสายตา ไม่นานบัวลอยถูกยกขึ้นมา ไปชิงเหยียนมองดูบัวลอยสีขาวลูกใหญ่ในชามแวบหนึ่งหญิงสาวจับมือเสินชิงจู่ลุกขึ้นยืนจากนั้นกล่าวกับทหารทุกคนยิ้มยิ้ม วันนี้คือเทศกาลโคมไฟพวกเราฉลองเทศกาลอยู่ต่างแดนทุกคนในกองทัพทานบัวลอยด้วยกัน เมื่อทานเสร็จพวกเราจะออกไปชมโคมไฟดอกไม้ที่พวกเราเพิ่งทำขึ้นชั่วคราวในด่านเย่เฉิง แน่นอนว่าคงสวยสู้โคมไฟดอกไม้ในเมืองหลวงที่ใช้เวลาเตรียมนานนับเดือนไม่ได้ทว่าเมื่อพวกเราสร้างสันติสุขให้ใต้ล่าได้แล้ว พวกเราจะได้เห็นโคมไฟที่สวยที่สุดในทุกวันที่สิบห้าเดือนหนึ่งของทุกปี ข้าเชื่อมั่นว่าทหารต้าโจวทุกคนพร้อมสละชีพสร้างใต้ล่าที่สงบสุขให้ชาวบ้านวันนั้นอยู่อีกไม่ไกลแล้วไปชิงเหยียนขอขอบคุณทุกท่านแทนชาวบ้านทุกคนด้วย ไปชิงเหยียนกล่าวจบจึงโค้งกายคำนับทหารต้าโจวทุกคน เหล่าทหารรีบโค้งกายคำนับไปชิงเหยียน เซียวหลงเหยียนมองดูทหารที่ได้รับบาดเจ็บที่ดวงตาแดงก่ำทุกคนแล้วอดทึ่งในคารมการกล่าวปลุกใจของไปชิงเหยียนไม่ได้ เมื่อไปชิงเหยียนนั่งลงตามเดิมทหารทุกคนจึงเริ่มทานบัวลอยในชามของตัวเอง บรรยากาศภายในกระโจมคลึกครื้นมากเดิมทีบัวลอยที่สามารถกินได้ทั้งคำกลับถูกทหารค่อยๆกัดทีละนิดทุกคนต่างหวังจะได้ทานบัวลอยที่มีเงินสอดเพียงลูกเดียวในวันนี้ เซียวหลงเหยียนได้รับบัวลอยชามหนึ่งเช่นเดียวกันทว่าชายหนุ่มไม่ลงมือทานเสียที ไปจินจ่อจ้องเซียวหลงเหยียนนิ่งสาวน้อยอยากรู้มากว่าใบหน้าภายใต้หน้ากากของอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนจะเป็นเช่นไร ทว่าเมื่อเซียวหลงเหยียนสัมผัสได้ว่าไปจินเจาะกำลังจ้องมาทางตนเขาจึงมองกลับไปทางสาวน้อย เมื่อเห็นสาวน้อยมองมาที่ชามบัวลอยของเขาตาเป็นประกายชายหนุ่มจึงนึกถึงไปจินจื้อขึ้นมาทันที ชายหนุ่มยิ้มน้อยๆ พลางสั่งให้คนนำบัวลอยของตนไปให้ไปจินเจาะโดยอ้างว่าเขาไม่ชอบทานของหวาน ไปจินเจาะรู้ว่าการที่นางเอาแต่จ้องไปที่อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนทำให้ชายหนุ่มเข้าใจผิดคิดว่านางอยากทานบัวลอยในชามของเขา บัดนี้เขาให้คนยกชามบัวลอยมาให้นางนางจึงจำต้องใช้ช้อนตักทานอย่างไม่ให้เสียมารยาท เอ๊ะไปจินเจ้ากายเหรียญที่สอดอยู่ในบัวลอยออกมาพลางเบิกตาโพลงสาวน้อยรีบหันไปทางไปจินหวา เงินข้าได้บัวลอยที่มีเงินสอดไส้อยู่ พี่หญิงห้าได้บัวลอยที่มีเงินสอดไส้ดูเหมือนว่าพี่หญิงห้าจะเป็นคนที่มีวาสนาที่สุดในกองทัพไปของพวกเราแล้วไปจินหวากล่าวยิ้มยิ้ม ท่านอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนเป็นคนมอบบัวลอยชามนี้ให้ข้า วาสนานี้ควรเป็นของท่านอ๋องเก้าถึงจะถูก ไปจินจะเดินไปหยุดอยู่หน้าเซียวหลงเหยียนจากนั้นยื่นเหรียญเงินให้ชายหนุ่ม ของท่านเจ้ากะท่านอ๋องเก้า ในเมื่อคุณหนูห้าเป็นคนทานเจอเช่นนั้นก็ควรเป็นวาสนาของคุณหนูห้า เซียวหลงเหยียนมองไปทางไปชิงเหยียนแวบหนึ่งพลางกล่าวขึ้น ข้าคือคนที่โชคดีที่สุดในใต้ล่านี้แล้วข้าขอมอบวาสนานี้ให้แก่คุณหนูห้าขอให้คุณหนูห้าปลอดภัยในสนามรบ มีไปชิงเหยียนมีลูกของพวกเขา ปณิธานที่อยากรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งกำลังจะสำเร็จลุล่วงเขาไม่ใช่คนที่โชคดีที่สุดในใต้ล่าแห่งนี้อย่างนั้นหรือ ไปชิงเหยียนรู้ว่าเซียวหลงเหยียนหมายถึงสิ่งใดหญิงสาวก้มหน้าพลางยิ้มออกมาเล็กน้อยโนเวน พี ดี เอฟ ไปจินเจาะรู้สึกว่าอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนเป็นคนไม่ถือตัวไม่เหมือนกับข่าวลือที่เคยได้ยินมาสาวน้อยจึงรับเหรียญเงินมาอย่างมีความสุขจากนั้นยกมือคารวะเซียวหลงเหยียน เช่นนั้นไปจินเจ้าขอขอบพระคุณท่านอ๋องเก้าเจ้าค่ะ กล่าวจบไปจินเจาะถึงเดินกลับไปยังที่นั่งของตัวเองอย่างมีความสุขสาวน้อยยื่นเหรียญเงินในมือให้ไปจินเซอร์ เสี่ยวชีพี่มอบวาสนาในปีนี้ให้แก่เจ้าเจ้าจงเก็บรักษาไว้ให้ดีเหรียญนี่จะทำให้เจ้าปลอดภัยในสนามรบ ไปจินเซอร์รับเหรียญมาจากไปจินเจาะจากนั้นโค้งคำนับพี่สาวด้วยรอยยิ้ม เสี่ยวชีขอบพระคุณพี่หญิงห้าเจ้ากะ เมื่อบรรดาทหารในกองทัพเห็นว่าแม่ทัพคนเล็กสุดของกองทัพไปเป็นคนได้บัวลอยไส้เหรียญเงินไปครอบครองต่างก็เข้าไปแสดงความยินดีต่างกล่าวกันว่าไปจินเซอร์ต้องสังหารศัตรูในสงครามครั้งนี้ได้มากมายแน่นอน เมื่อรับประทานบัวลอยกันอย่างครื้นเครงเสร็จ ไปชิงเหยียนจึงพาทายาทตระกูลไปและทหารต้าโจไปแจกจ่ายบัวลอยให้แก่ชาวบ้านในด่านเย่เฉิง ชาวบ้านในด่านเย่เฉิงกลัวว่าท้องเท้าทงทาพัฒจะสังหารทุกคนในเมืองจนสิ้นซากเหมือนที่กองทัพซี่เหลียงเคยทำเมื่อยึดเมืองของต้าโจได้ทุกคนจึงได้ตลบอยู่แต่ในหลุมหลบภัยใต้ดินเป็นเวลาหลายวันทว่าจู่ๆวันนี้พวกเขากลับได้ยินว่าจักรพรรดินีแห่งต้าโจและทหารของต้าโจกำลังแจกบัวลอยให้แก่ชาวบ้านไม่ได้คิดสังหารพวกเขาแต่อย่างใด ชาวบ้านที่หิวโซมาหลายวันมองดูลูกของตัวเองที่หิวโซจนแทบมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ไหวพวกเขากำชับให้ภรรยาของตัวเองดูแลลูกให้ดีจากนั้นออกไปหยั่งเชิงด้วยตัวเองว่าต้าโจไม่สังหารพวกเขาอีกทั้งมอบอาหารให้พวกเขาจริงหรือไม่จากนั้นค่อยกลับมาตามภรรยาและลูกออกไปพวกเขากำชับภรรยาและลูกว่าหากเขาไม่ได้กลับมาห้ามพวกนางออกไปจากหลุมใต้ดินเป็นอันขาด บุรุษคลานออกจากหลุมหลบภัยใต้ดินท่ามกลางเสียงร้องไห้ของเด็กๆเขาเห็นเพื่อนบ้านต่างจูงมือมือลูกลของตนถือชามวิ่งไปยังกำแพงเมืองพลางกล่าวว่าต้าโจมีอาหารให้พวกเขากินไม่ได้คิดสังหารพวกเขา บุรุษผู้นั้นรีบกลับไปเรียกภรรยาและลูกของตัวเองขึ้นมาจากหลุมหลบภัยอย่างไม่คิดสิ่งใดอีกต่อไป เขารีบพาครอบครัววิ่งถือชามไปยังกำแพงเมืองทันที ชาวบ้านซีเหลียงมองเห็นจักรพรรดินีไปแห่งต้าโจยืนสวมเสื้อคลุมขนจิ้งจอกอยู่บนกำแพงเมืองท่ามกลางแสงไฟจากโคมไฟดอกไม้หลากหลายสีสันหญิงสาวกำลังแจกจ่ายบัวลอยให้แก่ชาวบ้านของซีเหลียงที่เข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบด้วยรอยยิ้ม เซียวหลงเหยียนยืนมองใบหน้างดงามของไปชิงเหยียนอยู่ล่างกำแพงเมืองหญิงสาวยืนโดดเด่นเป็นสง่าด้วยสีหน้าสงบนิ่งเช่นเคยท่ามกลางเสียงโหวกเวกโวยวายเสียงตะโกนขอบคุณของชาวบ้านและเสียงร้องไห้ของเด็ก ทั้งๆที่หญิงสาวได้สมญานามว่าเทพแห่งสงครามทว่าบัดนี้หญิงสาวเก็บไอสังหารที่น่าหวาดกลัวใบหน้าที่ก้มลงลูบศีรษะของเด็กๆเต็มไปด้วยรอยยิ้มอบอุ่นยิ่งทำให้ใบหน้าที่งดงามของหญิงสาวอ่อนโยนมากกว่าเดิมไม่แพ้แสงไฟสวยงามจากโคมไฟดอกไม้เหล่านั้นแม้แต่น้อย บัวลอยร้อนๆถูกส่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อเห็นชาวบ้านซีเหลียงทยอยกันมามากแล้วบางคนยืนทานบัวลอยอยู่ด้านข้างเมื่อหมดแล้วมาต่อแถวรับใหม่อีกครั้ง ไปชิงเหยียนจึงยื่นกระบวยตักบัวลอยให้ไปชิงอวี จากนั้นจับชายกระโปรงเดินขึ้นไปบนกำแพงสูง สายตาของชาวบ้านซีเหลียงจับจ้องอยู่ที่จักรพรรดินีแห่งต้าโจวตลอดเวลาเมื่อเห็นหญิงสาวเดินขึ้นไปบนกำแพงสูงชาวบ้านซีเหลียงจึงเริ่มเครียดขึ้นทันทีบางคนกลัวว่าบัวลอยจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของพวกเขาจักรพรรดินีแห่งต้าโจวอาจขึ้นไปบนกำแพงเพื่อสั่งให้ทหารต้าโจวสังหารพวกเขาบางคนถูกใบหน้างดงามไร้ที่ติของไปชิงเหยียนดึงดูดจนไม่อาจละสายตาไปที่อื่นได้ ไปชิงเหยียนยืนมองชาวบ้านซีเหลียงที่กำลังเงยหน้ามองมาทางนางอยู่บนกำแพงเมือง จากนั้นกล่าวขึ้น ทุกท่านข้าจักรพรรดินีไปชิงเหยียนแห่งต้าโจวรู้ดีว่าทุกท่านกำลังสงสัยและหวาดระแวง มีชาวบ้านอีกหลายคนที่ไม่ได้มาที่นี่เพราะกลัวว่าต้าโจวจะหลอกล่อทุกท่านมาที่นี่เพื่อสังหารทิ้ง แม้ต้าโจวจะมีความแค้นกับซีเหลียงแม้กองทัพซีเหลียงจะเคยรุกรานต้าโจวสังหารชาวบ้านต้าโจวของข้าทว่าชาวบ้านของต้าโจวและซีเหลียงล้วนเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นคนที่ได้รับความเดือดร้อนและทุกข์ทรมานที่สุดในใต้หล้าแห่งนี้ ดังนั้นบรรพบุรุษตระกูลไปของข้าจึงคิดมาตลอดว่าจะทำเช่นไรไม่ให้ทุกท่านอยู่ในใต้หล้าที่มีแต่สงครามเช่นนี้อีก ทำอย่างไรไม่ให้ชาวบ้านต้องมีจุดจบที่น่าอนาถบ้านแตกสาแหรกขาดอีกต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ